กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องmtogameก็อยู่ผมนะดาบพิฆาตอสูรเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดนะก็สมัครไม่ยากหรอกครับผมแปลภาษาเอาแล้วสมัครเอาแล้วก็ใส่บัตรประชาชนจีนหมายเลขด้วยนะครับผม ก็ก่อนไม่เล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านท็อปอัพนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอเวอร์ท็อปอัพมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมนะไม่ว่าเป็นเกมอะไร store ไทยใหญ่มีหมดทุกเกมนะทักมาที่เพจจะมีแอดมินคอยบริการนั้นว่าจะเป็นอะไรเกมอะไรมีใหม่มีใหม่ๆก็คือพวก นี่ฮะ Ragnarok Rebirth นะฮะ www.otopup.com นะไปดูได้ว่ามีเกมอะไรบ้าง Saints Row Wuthering Waves Genshin Impact Summoner War ทุกเวอร์ชัน Ragnarok ทุกเวอร์ชันนะฮะแนว APF Valorant Free Fire PUBG Call of Duty นะมีหมดนะฮะ RoV มีโปรโมชั่นทุกวันนะฮะแล้วก็ Black Clover ขาดไม่ได้เลยครับผม นี่ นะครับผมก็ตู้ใหม่มาแล้วก็ตู้ใหม่ของ Summoner War Chronicle Collab มาแล้วด้วยนะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง O Top Up นะไม่มีการ refund แน่นอนนะฮะ เพิ่งตื่น <laughs> เพิ่งตื่นเกมใหม่ก็มานะฮะ ก็เป็นดาบพิฆาตอสูรแบบโอ้โหภาพสวยมากนะฮะ store จีนนะครับผม นี่ ใหม่สดๆร้อนๆคือภาพนี่คือแบบสวยที่สุด เลยนะฮะที่เคยมีมานะฮะ นี่แต่ว่าความยากไม่แน่ใจนะผมว่าจะยากขนาดไหน เห็นไหม มี ลูกเล่นหิมะด้วยนะครับแบบฉากมันแบบ ไม่ได้แข็งกระด้างนะผม น่าสนใจครับ ใครสาวกดาบพิฆาตอสูรเล่นได้ครับไม่ว่าจะเป็น store นอก store ไหน เวอร์ชันนี้ผมว่า จะเข้าไทยน่าจะยากหน่อยนะ ดูทรงภาพมันสวยอะ เหมือนจะลิขสิทธิ์แท้หรือเปล่า store นอกนะ store จีนนี่ auto ได้เลยครับผม นี่เนซุโกะ กับเพกนะฮะเพกนี่แจกนะตัวแจกตัวดีตัวแรกเลย นี่เปิดกระชาก่อนเลยครับอันดับแรก เฮ้ยอันนี้ SSR น่าจะแจกทุกคนหรือเปล่าเนี่ย น่าเปิดระบบมากเวอร์ชันนี้ว่าในการตัวซ้ำใช้กี่ตัวอะไรยังไงเล่นง่ายเล่นยากไหมอะไรเงี้ยเนาะ เรามีเวลาว่างเปิดระบบก่อนยาวๆนะ โค้ดก็อยู่ที่หน้าฉาก title นะครับผม ที่มันแจก5ดาวหมดเลยนี่หว่าเนี่ย เอาเรื่องนะเนี่ย5ดาวหมดเลย อันนี้ชื่ออะไรวะทันจิโร่เนาะ เอ้ยไม่ใช่ชื่ออะไรวะ จำไม่ได้อีกแก บอสธาตุมืดนะ ดูมันปล่อย ฉากสวยนะตัวใหญ่สมส่วนดีนะครับผม น่าเล่นอีกแล้ว สาวก turn-based นะที่ไม่ติด store นอกไม่ว่าภาษาอะไรเล่นได้หมด ห้ามพลาดนะ ใส่อีไม่ได้ฮะ โอเคตั้งชื่อเรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวรอมันใส่โค้ดได้ก่อนนะฮะ โค้ดนี้ไม่รู้แจกอะไรนะ VP 3-4 VP เลยนะ3 VP ขาด VP 77เนี่ยไปต่อครับ 1-2 นะบรรยากาศเกมดีมากครับผมดู ตะกี้มีหิมะตกนะตะกี้มาปุ๊บก็นี่มีนกบิน อันนี้ก็เป็นหมู่บ้านของพระเอกเนาะใครดูการ์ตูน ก็จะรู้อะเนาะว่าฉากแรกก็ เศร้าเลยนะ <laughs> สงสารน้องพระเอกนี่แหละครับผม เนซุโกะลูกรัก ไปเยี่ยงโอ้โหเฮ้ย ไอตัวสายฟ้านี่แม่ง skill ดีว่ะ เอาแล้วครับได้มาอีกตัวหนึ่งแล้ว มันต้องมีมากกว่า5ดาวแน่ๆเลยเนี่ยดูดิ พื้นฐานมาแจก5ดาวเลย ใช้ตัวซ้ำ1ตัวก่อนปึ้ง นี่สัญลักษณ์มันจะบอกเลยทำดาวดูง่ายๆนะ นี่ทำพระจันทร์แดงได้เลยครับผม <laughs> เฮ้ยทำดาวง่ายว่ะเวอร์ชันนี้ ขอให้มีซ้ำตัวหนึ่งครับผม ต่อจากนั้นก็ต้องหาอะไรเอานะ ดาวแดงก็จะแรงขึ้นไปเยี่ยง แต่ยังไม่ถึงจุดรีนะครับผม จะคูณ2ได้ต้อง 1-5 นะครับ ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะกับทางช่องนะแล้วก็จะได้ไม่พลาดเกมใหม่ๆกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะครับผม เวลาลงคลิปก็จะได้ไม่พลาดเกมใหม่ๆนะครับผม จัดไป จัดไป หือ เหมือนตัวนี้เล่นเกตด้วยนะ ไอตัวศัตรูอะ เนี่ยผมว่าแม่งทำดีกว่าเวอร์ชันอื่นเลยนะภาพแม่งสวยมาก แล้วก็เล่นไม่ยากนะ รับได้ปะ เอาละฮะเลิกสอนแล้ว เดี๋ยวแปลก่อนใส่ตรงไหนวะ แป๊บนึงนะ นี่เหลืองๆเลย อันนี้ก็ออกจากระบบสีแดงอันนี้สีเหลืองๆใส่โค้ดตรงนี้นะครับผม แป๊บนึงนะ VP668899 นะ77หายไปไหนไม่รู้ <laughs> มีอยู่3โค้ดนะเกมมันแจก ในประกาศเกมนะครับผม200 เพจนะโค้ดแรก แจกโค้ดง่ายดี จำง่าย300เพจนะ ไม่แจกใบกระชาวะ <laughs> โอ้โหใบกระชาไม่มีฮะ มีอยู่5ใบหรือเปล่า บังคับแล้ว ก็ดีนะบังคับแต่ว่าใส่โค้ดได้นะครับทุกคน อย่าใครไม่ติดภาษาเนี่ยอย่าลืมเล่นเด็ดขาดนะเกมนี้ นี่คูณ2ได้แล้วนะฮะ เดี๋ยวต้องไปรับดูแล้วโค้ดอยู่ข้างหน้าฉากหรือเปล่า นี่แดงๆนะรับให้หมดนะฮะ อันนี้เหมือนเป็นร้านค้านะครับ นี่หรือเปล่า5ใบนี่ ไม่รู้ใบอะไรด้วย เดี๋ยวไปดูก่อนนะ มันใช้ใบอะไรเปิดนะผม อ๋อนี่ใบเขียวๆเราก็ไปซื้อจากร้านค้าตะเกีย5ใบ นี่อันที่2นะนี่400เพชรพอดี ก็จะได้เปิด10ใบจุดรีอยู่ตรงนี้ครับ จบ 1-5 แล้วก็เปิดเลยใส่โค้ดเปิดนะ ต้องมาแล้วแหละ เฮ้ยมา2เลยเหรอ ล็อกหรือเปล่าวะ <laughs> มาถึงทำดาวได้เลยฮะ แสดงว่า5ดาวนี่เป็นตัวที่ ต่ำที่สุดแล้วมั้งนะ อย่างวะ <laughs> ไม่รู้ล็อกไม่ล็อกนะทุกคนลองดู นี่เดี๋ยวดูก่อนวิธีทำดาวทำไงว่าลืมแล้ว อ๋อนี่ใส่อาวุธ ที่มันพาสอนอยู่นะทำยังไงวะ <laughs> นี่รับเพชรนะฮะ เดี๋ยวนะ นี่รับของ วันแรกแจก2ใบนะ เอ้ยออนไลน์ เอ๊ะเดี๋ยวนะ อันนี้รับของนะฮะเช็คอิน รับได้ไหม ยังนะอันนี้ยัง ได้แล้วครับ10ใบ นี่รับตรงนี้ได้อีก10ใบนะผม ในร้านค้าซื้อได้อีก40เพชร1ใบนะ อันนี้ก็รับไป ก็ง่ายนะรับทีเดียวก็ได้หมดเลย Daily Quest เอ๊ะตะกี้มันสอนอัพดาวอยู่แวบๆนะ ความคุ้นชินของเรามีอยู่แล้วสำหรับดาบพิฆาตสกง skill ก็ค่อยจะแปลใหม่นะว่าเวอร์ชันนี้ทำอะไรได้บ้าง ก็กดตรงนี้เนาะ หรือตรงนี้ว่าทำดาว อ๋อตรงนี้ครับผม ที่มันนั่งอยู่นะ นี่ ได้ไปทั้ง2ตัวนะฮะ เดี๋ยวดูก่อนว่าขอบแดงทำอะไรได้นะ ขอบแดง ไอ้ปุ่มนี่บังนะ เฮ้ยขอบแดงทำไมมัน ใช้ตรงนี้ไม่ได้วะ เนี่ยถ้าเราจะทำขอบแดงอะ ต้องใช้ตัวซ้ำเหรอ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะตรงนี้เปิดกระชาก่อนนะฮะ ก็ทำตามคลิปนะมีประมาณ20ใบ ยังมีมาครับผม1ตัว โอ้โหตัวกาก <laughs> ไอตัวนี้เป็นกลายเป็นธาตุมืดว่ะ ประมาณนี้ครับผม ไปลุย ลองตัวใหม่กัน ลงได้อีกไหม อันนี้แสงมืดนะฮะ ทำไมลงได้แค่นี้วะ กดเอาตัวละครลงนี่ไง อ๋อได้อีกได้อีกนะลงได้เพิ่มอีก โอเค ลุย ไม่ยักก็เห็นมันมีบัฟเผานะฮะ น่าจะเป็นไอเดนนะดูทรงนะครับผม นี่บรรยากาศเกมประมาณนี้ครับภาพสวยๆแบบนี้เลยนะฮะ ก็ไม่ควรพลาดเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม